ฮัลโหล กราบสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในกิจกรรมนะครับ วงแหวนเซเลอร์มูนน้อยนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เป็นวงแหวนน้องอลิสน้อยสุดน่ารักนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่ากิจกรรมเนี้ยมันมีมาสักพักแล้วแหละนะครับ เออ แต่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ เก็บสะสมมาเรื่อยๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรมเนี้ยนะครับ มันไม่ได้ได้ skin นะนะครับ เนี่ยของข้างในเนี่ยมันไม่ใช่ skin นะครับ อันนี้คือรูปโปรไฟล์นะครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์มั้งนะครับ อันนี้เป็นกรอบนะครับ อันนี้อีโมจินะครับ ข้างล่างนี้เอฟเฟกต์คิวนะครับ ดูด้วยนะครับ สามวันนะครับ สามวัน อันนี้ห้าวันนะครับ อันนี้ห้าวันนะครับ เป็นอีโมจิเหมือนกันนะครับ ไม่ถาวรนะนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีฮีโร่นะครับ เป็นตาอัญเชิญฮีโร่นะครับ ถาวรเลยนะครับ อันนี้เป็นตาอัญเชิญไอเทมนะครับ ตาอัญเชิญทุยตาอัญเชิญไอเทมก็จะมีไอเทมพวกนี้แหละนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดในในนี้เลยนะครับ ในกรงล้อนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะเอาไอ้ตรงนี้มาจากไหนนะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าไอ้ตรงนี้มันได้มาฟรีนะครับ ได้มาฟรีจากกิจกรรม login เนาะนะครับ ตรงไหนเอ่ย อืม รู้สึกว่าจะเป็นตรงเนี้ยนะครับ กิจกรรม login นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมี เอ่อ มี skin เช่าน้องอลิสน้อยเซเลอร์มูนด้วยนะครับ อ่า มี login ทั้งหมดเจ็ดวันเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ ทีแรกผมกะไว้จะกะไว้ว่าจะรอให้มันหมดก่อนนะครับ จะรอให้มันรับให้หมดก่อนนะครับ รับให้มันครบ เออ หกเจ็ดวันก่อนนะครับ เราค่อยมาเปิดนะครับ แต่ผมทนไม่ไหวจริงๆนะครับ เออ นะครับ อดทนไม่ไหวจริงๆนะครับ อ่ะ เท่าที่รู้มานะครับ ได้ยินมาว่าออกง่ายอยู่นะครับ โอเค ไปเลยแล้วกันนะครับ ฟึบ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 อะไรเอ่ย เอฟเฟกต์น้องอลิสกล้ามนะครับ ว้าว ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกก็มีกรอบรูปออกมาเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูกันนะว่า ไอ้กรอบรูปเนี่ย มันจะเป็นกรอบรูปที่มีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับ มันจะเหมือนกิจกรรม Sword Art Online หรือเปล่านะครับ มีเอฟเฟกต์ข้ามมาด้วยนะครับ แต่ไม่ถาวรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปรัวๆเลยแล้วกันนะครับ อืม ยังไม่มีของแจ่มๆมองนะ อ่า ตาอัญเชิญมาแล้วนะครับ ตาอัญเชิญมาแล้วหนึ่งอันนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันการันตีนะนะครับ รู้สึกว่าจะสุ่มยี่สิบครั้งมั้ง สุ่มยี่สิบครั้งในการันตี ไอเหรียญตานี่ออกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ มี skin เช่าคุณเอเลนดอร์ด้วยนะครับ อืม เอฟเฟกต์สามวัน อันนี้ถาวรหรือเปล่าเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อืม ตาเพิ่งออกมาอันเดียวนะครับ เราสุ่มไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ ตาออกมาแล้วนะครับ น่าจะการันตีจริงๆแหละนะครับ อารมณ์ประมาณสุ่มยี่สิบครั้งเนี่ย น่าจะออกอันหนึ่งจริงๆนะครับ เอาจริงๆกิจกรรมนี้มันไม่มีของที่ผมอยากได้เป็นพิเศษนะ ได้อะไรก็เอานะครับ <laughs> เออ นะครับ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ สำหรับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีฮีโร่ยังไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ ว้าว ได้ตั๋วมาด้วยนะครับ ยังไม่มีฮีโร่ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เข้ามาสุ่มกันได้นะ ผมมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีกิจกรรมหนึ่งนั่นแหละนะครับ อีกอย่างคือมันฟรีนะครับ อ่ะ กรอบมาอีกแล้วนะครับ อีกอย่างคือมันฟรีนะครับ เนี่ยเราสามารถแบบเลือกรับฮีโร่ได้เลยนะ ว่าจะเอาตัวไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยดีกว่านะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ เพิ่งได้เร็วๆนี้นะครับ มีคุณ skin เช่าคุณเอเลนดอร์นะครับ แล้วก็มีตา มีตาอยู่สองอันนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะแลกนะครับ ผมแนะนำว่าให้กดดูดีๆก่อนนะครับเนี่ย กดค้างนะครับ มันจะมีบอกว่าถาวรเลยว่า เออ เป็นเช่านะครับเนี่ย อย่างอันเนี้ยนะครับ มันไม่มีบอกระยะเวลานะครับ ก็คือถาวรนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันเห็นปะ มันจะมีคำว่าห้าวันนะครับ ห้าวัน ห้าวัน สามวันนะครับ ก็ดูด้วยนะครับ เผื่อใครแบบ อ่า เลือกรับแล้วมันไม่คุ้มนะครับ เออ ส่วนอันนี้เนาะ อันนี้ก็เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าอะไรดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไป ไป ไปเปิดจน จนมันครบแล้วกันนะ พวกนี้น่าจะครบสิบชิ้นนะครับ สิบชิ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อลืนจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดใช้ไปเลยนะครับ เปิดใช้แค่อันเดียวพอนะ ได้ถาวรแล้วเอ่ย ถาวรไหมเอ่ย อืม ถาวรนะครับ เป็นอีโมจิถาวรเลยนะครับ โอเค สำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ย ยังไม่ประมาณนี้ดิ เดี๋ยวผมพาไปดู กรอบรูปด้วยนะครับ กรอบรูป เขาต้องให้เราไปเปิดแล้วบอกแล้วว่าเขา อ่า นี่เลยนะครับ เออ เป็นกรอบรูปที่ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิป หก นาทีเลยนะครับ ยาวเกินไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ